อ้าวทำไมคือปิดล่ะ <laughs> โอ้เอาเก็บของเก็บของเลยบ่นี่ โอ้ย ตายละ <laughs> งานร้านค้าเก็บของเร็วเด้อ
เลิกพอดีครับ
อ้าวโอ้บอกเฮ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เก็บเก้าอี้แล้วนะ
อ้าว อิหยังวะ
เก็บเก้าอี้ทั้งร้านแล้วเลิกพอดี
อ้าวตาย เข้ามาบ่ <laughs> เลิกแล้ว
พอดีครับถ่ายเลิกงาน
ตายเราพอดีเราถ่ายรูปเลิกงานพอดี <laughs> โอ้ สวัสดีครับพักกันเมื่อหรือเปล่าเนาะ ครับผมโอ้ยเอา ไปเอาถ่ายรูปเลิกงานพอดี <laughs> โอ้ยตายเป็นกระบาบ โอ้ยมาฮอดแล้วเลิกงานพอดีเนาะ <laughs> โอ้ย บรรยากาศก่อนโอ้เลิกพอดีโอ้เฉพาะเลิกเร็ว <laughs> สวัสดีครับไม่หนาวกันบ่นี่
หนาวค่ะ
เออโอ้ยตาย <laughs>
ทำไมอาวุธเยอะจังเลย
ฮะโอ้ยเนาะเยอะเลยมาแต่ไสเนาะวัยรุ่น
บ้านหนองแคนนี่แหละ
ว้า
เอาไอ้แง่
ย่างมากันบ่นี่
ขี่รถจ้า
ว้าเออฟ้าเดินทางปลอดภัย
ครับ
เออ <laughs> ครับผมเดินทางปลอดภัย <laughs> เออโอ้ยหนาวตัวเนาะ <laughs> ไปนะ โอ้ เออแฮะเลิกจะวิ่งไปงาน <laughs> เออ